เอ๊ะ 9:30 แล้ว ครูวีนัทยังไม่มา โทรหาครูดีไหม
ไม่ต้องโทรหรอก ครูวีนัทรู้เวลา
ฉันรู้นะว่าเธอไม่อยากเรียนแพร
ฮัลโหลแก อยู่ไหนอะ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนี้ฉันไปเจออีนั่นใช่ไหม มันมองหน้าฉันด้วย ใช่ แล้วฉันก็เดินไปถามมันไง เดี๋ยวแกมาเจอกับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะแชทไปอีกทีว่ากี่โมง เดี๋ยวฉันจะไปสอนนักเรียนก่อน โอเค แล้วเจอกัน
อาจารย์ไปไหนมาคะ
มันใช่เรื่องของเธอไหม เธอมีหน้าที่เรียน เธอก็เรียนไป
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
งานที่อาจารย์สั่งเสร็จกันหรือยังคะ
ยังค่ะอาจารย์
คนอื่นล่ะคะ
ยังค่ะ
ทำไมพวกเธอไม่มีความรับผิดชอบกันเลย
คือว่าแม่หนู
เธออย่ามาอ้าง มันฟังไม่ขึ้น ฉันจะทำโทษเธอ ให้เธอไปวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้น เพื่อนคนอื่นดูเป็นตัวอย่างนะคะ งานที่อาจารย์สั่ง มันจะต้องเสร็จ อาจารย์ให้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ พวกเธอมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ตอบ ใครเสร็จกี่คนยกมือ
Ay, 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 ay. Wait, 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 wait.
ไอ้หนู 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 ไอ้หนูหยุดก่อนหนู ทำอะไรเนี่ยมาวิ่งทำไมเนี่ย
อาจารย์วีนัทให้ทำโทษหนูให้หนูมาวิ่งค่ะ
โอ้ยโอ้ยหยุดหยุดเลยหยุดเลย เดี๋ยวครูคุยกับอาจารย์วีนัทให้
2x บวก5เท่ากับ17 2x เท่ากับ17ลบ5 2x เท่ากับ12x เท่ากับเศษ2ส่วน มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้างไหมคะ
ไม่เข้าใจทั้งหมดเลยค่ะ
นี่ไงตอนครูสอนทำไมเธอไม่ตั้งใจฟัง เธอทำอะไรอยู่ แล้วเธอก็อย่ามาบ่นทีหลังนะว่าเกรดไม่ดี เธอทำตัวของเธอเอง ครูจะไม่อธิบายแล้วเธอไปถามเพื่อนเอาเอง เสียเวลา
การบ้านที่ครูสั่งนั้นมันคืออะไรนะ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราไปถามครูกันไหม
ครูคะ หนูไม่เข้าใจค่ะ
งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านค่ะ เปิดหนังสือค่ะ คนที่ไม่มีหนังสือเดี๋ยวค่อยไปดูของเพื่อนเอานะคะ เปิดหน้าที่ 70 ถึงหน้าที่ 71 ค่ะ นั่นคือการบ้านที่พวกเธอต้องทำ คาบหน้าเดี๋ยวครูจะมาตรวจ ถ้าพวกเธอทำไม่เสร็จครูจะลงโทษพวกเธอโดยการที่ไปวิ่งรอบสนาม7 รอบ เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครูวินัท คือผมได้ไปเห็นนักเรียนครูวินัทนะครับที่โดนลงโทษด้วยวิธีการครูวินัทนะครับแล้วก็ได้รับเรื่องประมาณนี้มาอีกประมาณ2-3เคสครับผม คือผมก็ไม่ได้ว่าคุณหรอกนะครับถ้าคุณจะมีมาตรการที่จะตักเตือนเด็กนักเรียนที่ไม่ทำตามคำสั่งของคุณ ผมแค่มองว่าวิธีการของคุณมันมากเกินไปหน่อย คือที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ผมไม่ได้เรียกมาเพื่อที่จะต่อว่าหรอกนะครับ เอางี้ไหมครับครูวินัท คุณครูวินัทลองนึกดูครับ ว่าภาพฝันแรกที่คุณครูวินัทอยากจะเป็นครูเนี่ยอยากจะเป็นแบบไหน คุณครูวินัทลองนึกดูนะครับว่าภาพฝันของครูวินัทเนี่ยอยากจะเป็นคุณครูยังไง อยากจะเป็นที่รักของนักเรียนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
งั้นเอาเรื่องในวันนี้ที่ผมคุยกับคุณเนี่ยกลับไปคิดด้วยนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศเรียนกันบ้างนะคะคือแบบเรียนในห้องเรียนก็ครูก็เข้าใจว่าอึดอัดกันบ้างอะไรกันบ้าง การบ้านที่ครูสั่งเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบบเราจะมาพูดเรื่องการไปทัศนศึกษากันนะคะ ใครอยากไปที่ไหนกันบ้างคะ
ทะเลค่ะ
น้ำตกค่ะ ที่ไหนคะ
ไปวัดค่ะ
ความคิดดีค่ะ เดี๋ยวครูก็จะแบบไปปรึกษากับครูในชั้นเรียนก่อนนะคะว่าส่วนมากจะไปไหนกัน ก็คือแบบ มีอะไรไม่สบายใจตรงไหนก็มาปรึกษากับอาครูได้นะคะครูพร้อมที่ให้คำปรึกษาได้เสมอค่ะ
วันนี้อาจารย์ใจดีจังเลยนะคะ
ก็เนาะก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าคนเราก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะนักเรียนนะ ใครมีอะไรสงสัยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นั้นไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพค่ะ
ขอบคุณค่ะ